ฮัลโหลเย้สวัสดีด้วยนะครับผมกัดคุงเซนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม YouTuber Life นะครับผมนะไม่ต้องมาสงสัยนะนี่ผมมาทำอะไรใช่ครับผม วันนี้ครับผมตามชื่อคลิปเลย ผมจะมาแจกโค้ดแล้วก็ทำการ สอนฟาร์มนะครับผมนะผมใช้เวลาฟาร์มเนี่ยแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง 1 วันหรือไม่ถึงหลายชั่วโมงนี่เองไม่หลายชั่วโมงทุกคนฟาร์มได้ไวมากนะครับสำหรับการเล่นในคอมเนาะโอเค ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มเลยนะครับ ดูนะครับผมนะสำหรับวิธีการฟาร์มนะครับ เกมนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะครับเป็นเกมแนวใช้ชีวิตแนวยูทูบเบอร์นะครับผมนะแต่คนที่ยังไม่รู้นะถ้าคนที่อยากเล่นเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไปข้างล่างแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดู รีวิวบ้านของผมก่อนนะครับนี่ครับ เนี่ยฟาร์มไม่กี่ชั่วโมงนะครับดูผู้ติดตาม 5.7B นะครับผมนะส่วนวิธีการเล่นคร่าวๆเนี่ยก็ เริ่มแรกเนี่ยทุกคนเปิดมาทุกคนจะเจอโต๊ะคอมใช่ไหมครับก็อ่ะไปทุกคนนั่งโต๊ะคอมนะครับผมแล้วก็ โอเคอันนี้ก็คือวิธีการฟาร์มของผมนะครับทำการเปิดโปรแกรมที่เรียกว่า Auto Click ขึ้นมานะครับผมนะแล้วก็เลือกเกมที่เราจะอัดนะครับเนาะเกมเสร็จแล้วก็กด Auto Click ครับผมแล้วก็เอาเมาส์ชี้ตามตัวอักษรนะดูเห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นปะ ได้ไม่ต้องแบบไปนั่งพิมพ์คีย์บอร์ดแล้วมันเสียเวลาอยู่นะครับผมนะแล้วก็ส่วนนี้เป็นการตัดคลิปนะครับต้องตัดคลิปให้มันอยู่ในสีฟ้าๆนะครับโอเค ผมอาจจะตัดไม่เก่งมากนะครับผม เชี่ย 75% เลยว่ะโอ้โคตรเยอะโอเค 97% นะครับ นี่ แล้วก็กดอัปโหลดไปนะครับผมนะ ก็นี่คือวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับผมนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นหลอดนี่คือหลอดอาหารนะครับอาหารก็ เราต้องฟาร์มเงินแล้วก็มาซื้ออาหารตรงนี้นะครับผมนะเป็นการซื้ออาหารเนาะนี่สมมติมันหิวก็กินไปเลยงอม สมมุติหลอด energy นะครับเราก็ต้องทำการนอนนะครับผมนะเพื่อเพิ่ม energy อย่างนี้นะทุกคนนี่ นะไหม energy มันจะขึ้นนะคนยิ่งหลอดพวกนี้มากเนี่ยยิ่งทำให้เราแบบได้เงินหรือได้ยอด sub มากนั่นเองต่อการอัดคลิปนะครับผมนะแล้วผมใช้เวลาเล่นประมาณ3ชั่วโมงเนี่ยไม่ถึง3ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับได้ 5B อ่ะทุกคนวิธีการฟาร์มแบบเนี้ยนะโดยใช้ auto click นะครับคลิกไปพวกตัวอักษรที่เราไม่ต้องไปนั่งกดคีย์บอร์ดหรือไปนั่งกดอะไรพิมพ์อยู่นะครับสำหรับการ auto การเล่นในคอมเนาะส่วนใครที่ผมอยากให้การสอนเล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็สอนฟาร์มในโทรศัพท์เนี่ยก็ขอคลิปนี้สัก4ไลค์นะครับแล้วผมจะมาสอนฟาร์มในโทรศัพท์กันเลย แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นโค้ดนะครับทุกคนนะเป็นโค้ดเนาะโอเคเนี่ยครับผมติดป้ายเลย โค้ดนะครับผมจะขึ้นไว้ตามนี้แล้วกันนะครับผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะโอเคปะ ผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนี้ไว้แล้วกันนะครับโค้ดนะครับทุกคนสำหรับโค้ดเนาะ โอเคผมจะขึ้นไว้นะครับสำหรับโค้ด นี่เดี๋ยวผมพาไปเดินทั่ว map รอบๆนี่ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับสามารถ คลิกนอกสถานที่เพื่อ รับพวกนี้ได้นะครับผมค่อยมาสอนฟาร์มทีหลังเนาะ โอเคครับผมวิธีการฟาร์มคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นร้านค้าไว้อัปเกรดของนะครับผมนะสามารถแบบอัปเกรดทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นหรืออะไรเยอะขึ้นประมาณนั้นนะครับอัพจออัพคอมอัพ ไมค์อัพกล้องอัพคีย์บอร์ดอัพเมาส์อัพทุกอย่างแม่งเลย นั่นแหละประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเค คลิปนี้อาจจะมาสั้นๆหน่อยนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชอบโอเคเอาใหม่อีกรอบ สำหรับทุกคนครับสำหรับทุกคนเลยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแต่ผมมาสอนฟาร์มในโทรศัพท์เนี่ยก็ สามารถขอ4ไลค์เดี๋ยวมาสอนฟาร์มในโทรศัพท์สามารถแบบเล่นได้เหมือนผมได้เลยไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมนะจนซื้อบ้านซื้อคอนโดแบบหลังแบบนี้ได้อะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายจ้าผมอาจจะมาช้าหน่อยนะขอบคุณขอโทษที่ไม่ลงคลิปนานครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน